Can I get it? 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 Get it?
ไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะไปเลยไป
โอ้ shit
อยู่ไหนอะ
ไปอ่ะ
แค่กระสุนจะหมด
เจาะแทง
จะหมดอีกแล้ว
เจาะฟิตแล้ว
ทำไมตาย
มันพีไฟอีกแล้ว
คริมินอล
ดูกล้องบูให้หน่อยดิ ซันไลท์มาใช่ไหม
แอดอยู่สันไลท์
โอ้โอ้ what โอ้ bro
ไอ้เป็นแตกเฮ้ยเดี๋ยวห้องน้ำนะ
Initiating hack.
โดนเรานี่หว่าเฉย
มันเด็ดเด็ด
นั่นผมกลัวอ่ะ
ขอเช็คโดนแบบสองบอมเฮ้ยสายชิดตัวสายชิดตัวเอาไปเอาไป
เอาผิงหนึ่งเอาผิง
ได้อุ้ยได้สองวะนะ
เอาได้สองเหรอ
เออได้สองนี่เพียงหาหลังบอมล่าสุด
โอ้อุ้ยอ๋อยิงใครอีกล้มแล้วทะลุไปโดนวิวตาย
เดี๋ยวอีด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 ระวังโอ้ my god
พี่เมื่อกี้ตัวบอมเข้าใช่ปะ
ปลอมตัวปลอม
โอ้
ตายสวยมาก
เอาเหี้ย
จะเอาก็เอาไอ้สัตว์เดินเห็นได้นะ
เชื่อผมป่ะมิกเชื่อผมไหม
อยู่ข้างบนเหรอ
C4 ไปมึงลงมา C4 ไป
มันจะเข้าจ่อไหม What
พี่มิก
ต้องเมนแตกละเมนขึ้น
จะเข้า
เมนจะขึ้น
มันจะขึ้น
เมนจะขึ้น
ฮะ
ไม่ตาย
เข้าเหรอ
เมนตายเมนตายตายอีกตัว
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ใจเย็นใจเย็น
ชีต
โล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 
เมนคนนึงไปเล่นช่วยเมนคนนึง
เมน
ฮอเวย์ฮอเวย์ฮอเวย์แดงอะ
ฮอเวย์เข้าผมมี toxic grenade โอ้โห
เลือดหนึ่งเลือดหนึ่งพี่มวยเลือดหนึ่ง
เดี๋ยวนั่นเลือดหนึ่ง
เยน่าเลือดหนึ่ง
เอาใส่ไปแล้วเอาใส่ไปแล้ว
เฮ้ยเข้ามาโอ้โห
โอ้ยเฮียนี่รู้ดี
เยน่าโล
นี่ไม่ใช่ไอ้เคียเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันรู้ขนาดนี้วะมันรู้ว่าผมมองทางอื่น
ไม่รู้นะ คนนี้โลมากด้วย
อันไหนวะ
นั่นไงรีวิวอะ
ไอ้ว้าวปะ
ไอ้แจ๊บ
ทางแดง
มันน่าจะเนตใส่ปะ
สวย
อุ้ย
พี่ได้ยินเหรอ
ได้ยินนิดนึงแต่คิดว่ามันต้องมา ในแฮกฮ่า
ไอ้สโนว์อ่ะสตีเลยจังหวะมันอ่ะ
คือโดนอะมันปิงแบบ
แล้วแต่เรา
โอ้ยหลังเปิดสัตว์ ไม่แค่ไม่ได้ยินเสียงเขาเลยวะอะไรวะเนี่ย นอกต่างห้องเล็กกับตัวหนึ่งไม่รู้เข้าไปยังบินนะ เข้าแล้วล่ะแพ้แล้ว
โอ้
ย Hi YouTube Hi YouTube
Hi YouTube Hi YouTube Hi YouTube
You got it. Nice, nice. Behind you, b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 ehind you. Behind you, clear, behind you, clear. ใหญ่
ไม่ทันทำอะไรเลย
มีเส้นอยู่ข้างบน
ก็รู้ฉันไม่มีกันไหม หากรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ จึงน่าจะแรงเสมอสว่างเสมอแสง ดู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  ดูดูดูคุย
กำลังใจมันฟรีไปหมดเลย
คุณวอนมาอย่าเพิ่งกำลังใจพี่มาดูสแตทโอ้โห เหมือนมีห้องเล็กๆอยู่อะ
ทุกคนดูนี่นะ ผมถืออะไรในมือเห็นปะเห็นปะเห็นปะ แล้วมันก็ปล่อยลงไป เฮ้ยเขายังไม่ยิงกล้องเลยว่ะ เขายังเล่นกล้องอยู่เว้ย
มัน
ยังเล่นกล้องอยู่ยังเล่นกล้องอยู่ยังเล่นกล้องอยู่ ยังเล่นกล้องอยู่ยังเล่นกล้องอยู่เล่นกล้องยาวเลยยิงฟรีฟรีแบบฟรีมากอ่ะ ปีโนเป็นอะไรวะเนี่ยฮัลโหล
มึงได้กดบันทึกหรือเปล่า
ไม่ได้กด
หน้าชาเลต
ผมไม่ได้ตั้งไม่ได้อะไรเลยต้องตั้งอะไรปะ
แล้วปลา ไม่ตายไม่ตาย
เนตจัง
มาแทบ
สองตัวอยู่เกชา ไปดิอยู่ชิดข้างเลยซ้ายเลยชิดซ้ายเลยหน้าต่าง
รู้จักคนใจเย็นปะ
คือไง
ไปดันใจทัน
ใจเย็นจริง
น้องตรงไหนมองไม่เห็น รู้ว่าดันน้องแต่ไม่เห็นไอคอน
เฮ้ยดันมาดันมาอยู่ตรงบาร์อยู่บาร์อยู่บาร์ มาที่เจาะเลยระวัง
อยู่คัมมิ่ง
สวย ฝั่งมังกรไม่รู้นะไผ่เคลียร์ ดูกองไปเลย
ว่าบอกถ้าคันไม่ได้นี่กิฟซับให้วัน10อัน
เอชาตัวหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขวาถึงขวาเลย เจชาตัวท้าย
ฮะ
ไม่โดนหัวไม่โดนหัวเฉียดเฉียด สวย ซีมีแบงคืน ใช่ใช่อยู่ซีซี แต่ไม่ไปนะ
เอาชัวร์ไหมละมึง
ทอ
ที่มึงว่ากูเหรอ
ไม่หันอากาศ อแหวน
ชั่ว
ลงแรงเอาชัวร์นะเมื่อกี้ยังมันแท็บเลย
ไม่ยิงขู่ไง
เราฟิต
ดันแล้วผมว่า
ว่าหน้าเมนละ ออฟฟิศได้ไหม
ได้ยินเสียงหน้าออฟฟิศ
สวย
จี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  นอนอยู่นี่แล้ว
ได้บูตัวท้ายได้บู
ได้คิวแล้ว
เข้าไปเลย
Let's fucking go สวยพี่เวิร์คผมเบรกให้
ขอบคุณเลยวะ
ซ้ายซ้ายเปียโน
เปียโนอีกตัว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 
เป็นโนเฮียอะไรเฮีย
มันอยู่ข้างนอกมันสวิงไปลับบี้ วิ่งไปเตาลาแล้วเตาลา
พอได้ปะตอนนั้น เก็บสี่เลย
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.